นักข่าวพลเมืองวันนี้ติดตามอดีตช่างเสริมสวยที่ผันตัวมาเป็นเกษตรกรอินทรีย์ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ แปลงที่นาจากที่ทำนาเชิงเดี่ยวให้เป็นรูปแบบเกษตรกรแบบผสมผสานค่ะ
แปลงเกษตรผสมผสานพื้นที่กว่า8ไร่ของคุณจวิสา เหมสุวรรณ อดีตช่างเสริมสวยที่ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัวมากกว่า5 ปี โดยใช้พื้นที่นาข้าวเชิงเดี่ยวของพ่อแม่ หันมาปลูกพืชผักผลไม้เสริมในพื้นที่แปลงเกษตรบ้านขวนขันตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
ที่ได้ผันตัวมาทำเกษตรก็เพราะว่าพี่จ้าแพ้สารเคมี ก็เลยเปลี่ยนตัวมาทำเกษตรเทนี้มันเป็นเทนาค่ะเทนาก่อนก็แต่ก่อนพี่ซ่าทำนาแต่มันทำยุ่งยากหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำ เกี่ยวกับน้ำได้จ้าก็พี่ซ่าลงเพาะจำมันเบอรี่แล้วก็ขุดหลงกลางเพื่อจะเก็บกักน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาไปด้วย ก็กลายเป็นว่าทำไว้ทำนามั่งสักเล็กหน่อยก็เลยเลือกเป็นเทนาประมาณ2 ไร่
นอกจากนี้แล้วสวนคุณจวิสา ยังได้นำรูปแบบการทำเกษตรอินทรีย์มาใช้ในการปลูกลูกหม่อนปลูกกล้วยมะพร้าวกระเจี๊ยบหน่อยนาและข้าวสังยศเพื่อเป็นแหล่งอาหารปลอดภัยเน้นการจัดการเรื่องน้ำภายในสวนสร้างเป็นโมเดลวิถีเกษตรแบบยั่งยืน พร้อมทั้งเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนให้กับนักเรียนนักศึกษาบูรณาการตามรายวิชาเรียน
ค่ะในฐานะที่พวกเรานะคะโรงเรียนอยู่ใกล้กับสวนเกษตรอินทรีย์แห่งนี้นะคะ พวกเราก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาศึกษาที่นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็ได้รับความรู้เยอะเลยค่ะ ทั้งเรื่องเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตรพอเพียงค่ะ
เกษตรอินทรีย์นะครับมีความสำคัญที่ให้คนมาทำนะครับเพราะมัน ไม่อันตรายต่อสิ่งมีชีวิต แล้วก็ทำให้เราสามารถค้าขายได้ แล้วก็ ปลอดภัยปลอดสารเคมีครับ
ที่พี่ซ่าทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยคือคำนึงซึ่งตัวเองก่อนนะอันดับแรกคำนึงถึงตัวเองก่อนอันดับแรกคือการที่เราก็ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราไม่เสี่ยงต่อการใช้เคมีคือหนึ่งยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าวัชพืชต่างๆซึ่งอีกอย่างหนึ่งการที่ใส่ปุ๋ยเคมีเราก็ ทั้งคำว่าเคมีมันก็ต้องเคมีอะค่ะซึ่งเรากินก็คือไม่ปลอดภัยกับตัวเราเสร็จแล้วเราก็คิดถึงคนรอบข้าง
และนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการปรับตัวของชุมชนที่หันมาพึ่งพาการทำเกษตรผสมผสานเพื่อสร้างอาชีพและเป็นแหล่งอาหารปลอดภัย ให้กับชุมชนรอบๆเขาคูหาพร้อมทั้งยกระดับเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรให้กับผู้สนใจได้เป็นอย่างดี นักข่าวพลเมืองเครือข่ายพัฒนาชุมชนและการท่องเที่ยวเขาคูหา รายงาน